<coughs> โอ้ยเพิ่งเป็นหวัด เธอมารีวิวดีกว่ามั้ง อาจสิกินเสียงดังไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมากินตำบักถั่วเด้อพี่น้อง ตำบักถั่ว เพราะว่าเป็นหวัด หวัดลงคอที่ได้บุ ก็เลยอยากกินแนวเผ็ดๆ ใส่พริกจักหน่อยบุ เผ็ดบ่ มาลองชิมเบิ่งเด้อบัด ใส่พริกจักเม็ดอาม
ห้า
โอ้ พริกห้าเม็ด มื้อนี้ได้แคบหมูพร้อมเด้อพี่น้อง อ่ะ ฟังเสียง อุ๊ย แคบหมูกรอบ แต่ไม่มีรสชาติอะไรเลย
ผงน้อยเนาะ
อืม
นี่แต่หมู แต่ว่าเขามาจางๆแบบนี้แล้ว
ข้าวหวานมาแซ่บนะ
โอ้พ่อเด็กแก่ แต่ก็มีเล็กหนูมานั่น
อะไรเหรอ
พ่อตัวใหญ่
นี่กับแม่ไหมล่ะ
ไม่ไม่
สวัสดีครับ
หืม เวลาให้มารีวิวไม่มา
ไม่ไม่ไม่มา
อร่อย หรือว่าเราเป็นไข้ มันเลยแซ่บ
มันก็เห็นอยู่แหละเป็นไข่เขาพากันกินเขาก็เสียเทิน
<laughs>
ไข่จะไข่แน่ใด
เป็นไข้ยามใดกินข้าวแซ่บแล้วน่ะ บ่มีมื้อบ่แซ่บ แต่เป็นไข้ซื่อๆ
มันกินกับพ่อก็ได้ขึ้น
อืมบ่กินเลย
นะ ไข่แค่นั้น ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอตรงนี้
หมดแล้ว
โอ้มันก็มืดสิ
หนูกินหมดแล้ว
เหรอ
อืม
โอ้ <coughs> เผ็ดพี่น้อง บ่แซ่บไปอ่ะ
เดี๋ยวไรเลย
อืม ถุงละยี่สิบบาท
คือปริมาณ
อืม
อันนี้บอกเถอะไก่ผัดพริกแกง
อ๋อแบบถ้าเราคือว่าแซ่บหั่น
อ๋อสิว่าได้ท่าน เฮ้ยเขาวางไหน จ่องหนาเขาขับมานั่น จับไปจ้ะจับไปจ้ะ ก็อย่าบอกว่าโอ๊ยเบิดอะวางนี่ดิไม่ได้ออกจากตลาดบ่
โอ้ เผ็ด
เขาสิบ่ได้เฮ็ดไข่จอยแน่นอนจ้ะ
เผ็ด
อืม
ไปแล้วเด้อพี่น้องบ่ไหวแล้วเผ็ด บ๊ายบาย